ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู กุมารนะครับ กุมารดูดรก แต่ซึ่งตอนนี้ผม ยังไม่ทราบที่แน่ชัด แต่เบื้องต้นดูแล้วว่าแท้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ดูรูปลักษณะ ตำหนิบนพิมพ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่รู้ว่า เนี่ยครับ ยันหมึกแดงนี้ ยันด้านหลัง เป็นของพระอาจารย์ท่านใด โปรดกรุณาบอกหน่อยนะครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่าชื่อโชคดีครับตัวนี้ ส่วนองค์นี้ชื่อมาดีเนี่ย เรามาดูนะครับผม นี่เรามาดูใบหน้านะครับ นี่นะครับผมใบหน้า เม็ดตาครับ นี่ดีกว่าครับ ขยับแสงไฟนิดนึง โอเค เรามาเริ่มจากเม็ดตานะครับผม นี่ครับร่องรอย จุกนี้เขาจะบนพิมพ์นี้จะเป็นสันคมๆเลยนะครับ นี่เป็นขีดขีดขีดขึ้นไปเลยเนี่ย ขีดขีดขีดขึ้นไป เสร็จปุ๊บเราไล่ลงมาครับ ดูด้านข้างนะครับนี่ ท่อนแขน หูนะครับนี่การประกบ นี่ครับร่องรอยจากพิมพ์ ขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ผมมาตีกล้องให้ดู ดูกันนะ นี่ครับ เจาะเข้าไปอีกนี่ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นเม็ดมวลสารครับ นี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้จะเป็น ทั้งดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่านะครับนี่ ไม่ว่าจะสำนักไหนอาจารย์ไหนก็ เหมือนกันครับ กุมารนี้อยู่คู่กับ ศาสนาพุทธเรามานานแล้ว นี่นะครับผม นี่เป็นส่วนใบหน้านะครับ นี่ครับ เป็นไง เพื่อนๆว่าดูแล้วเป็นไงครับ ซอกแขนได้ลึกๆเลยครับ นี่นะครับผม ทอดยาวลงมาครับนี่ครับ ลำแขนจะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับคมๆเลย มีเส้นแตกเนี่ยคมๆครับ ปึ๊บนี่ครับท่อนขาเป็นล่ำเป็นสันนะครับ นี่ดูตรงฐานนะครับนี่ นี่ผ้าที่เขา เนี่ยครับนำมาจาก ธาตุนะครับ องค์นี้มีตัวเหมือนกันนะครับ มีตะกรุดด้วย ผมพาไปดูครับ ไฟไม่ถึงครับต้องขออภัยนะครับ ด้านในจะมีจานเนี่ย ด้านในนี้เขาจะมีจาน ดูนะถึงบ่ ไม่ถึงครับ โอเค นี่นะ อย่างนี้ก็ได้ นี่เห็นกันอยู่นะครับ นี่ ด้านใน โอเค นี่ครับ นิ้วเท้า เราสังเกตนิ้วเท้ากันดีๆครับ เป็นเม็ดเลยนะครับ เป็นเม็ดๆเลยนี่ มีเล็บด้วย รายละเอียดของเขา นี่ครับ มวลสารดิน ติดแร่กดผนึกหมด นี่ครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับ กุมารดูดรก ผมว่าเป็นของหลวงปู่ชื่น ถ้าพี่ๆท่านใดมีแบบนี้ รู้ที่รู้สถานที่ ช่วยรบกวน บอกในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่นะ นี่ แล้วผมมาดูพลิกหลังมาปุ๊บ นี่ มันจะมีเส้นนี้ลึกๆเลยครับ มี1 2 3 4 4เส้นนะครับ นี่ก็มีอีกนะ 5 6 นะครับ จะเป็นเส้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 นอย่างเงี้ย แต่ที่เห็นเนี่ย ก็คือ 1 2 3 4 คมชัดลึกเลย ด้านหลังเป็นยันเถาะ นี่นะครับ ปื๊ด แล้วก็ เป็นยัน ตอกครับ ยันในแม่พิมพ์ อันนี้เม็ดมวลสารนะครับ ลอยขึ้นอย่างนี้เลย สวยครับองค์นี้ ใต้ฐาน อุดดินนะครับ อุดดินเจ็ดป่าช้าเช่นเดียวกัน นี่ครับผม ร่องรอย เราไล่ดูจากด้านบนนะครับ ขึ้นคาบเป็นผนึกหมดแล้วนะครับ อายุก็ค่อนข้างมีอายุแล้ว นี่ครับเห็นไหม ที่ผมบอกเส้นแตก ดูเส้นและธรรมชาติ ให้ดีที่สุดครับ นี่ครับ ถ้าใครมองก็ ขอให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันนะครับ นี่ครับโชคดีเสร็จปุ๊บผมพลิกด้านหลังมาเลยปึกนี่พลิกด้านหลังมี จานด้วยหมึกแดงนะครับ จากด้านเถาะแล้วก็อันนี้ด้านก้น นี่จานด้วยหมึกแดงครับ นี่ ถ้าพี่ๆท่านใด รู้เรื่องราวอะไรก็มาช่วยแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผม โอเค นี่ครับ กุมารดูดรก หนุ่มโชคดีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม